ค่ะ แล้วก็มาในถึง part นี้นะคะ เราก็คงยังพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์อาหารอยู่เหมือนกัน แต่บรรจุภัณฑ์อาหารของเรานะคะ ในช่วงนี้เนี่ยเราไม่พูดถึงไม่ได้เลย อย่างที่ครูชมบีบอกไปในช่วงแรกของรายการเรานะคะ ว่าบรรจุภัณฑ์ของเราในตอนนี้เนี่ยเราเน้นไปที่พลาสติก ทำไมถึงเน้นไปที่พลาสติก เพราะว่าตอนนี้พลาสติกนะคะกำลังเป็นปัญหา ระดับโลกเลยทีเดียว เป็นปัญหาที่สืบเนื่องมาจากเราเอามาใช้ในการบรรจุอาหาร แล้วเมื่อเราบริโภคอาหารนั้นเสร็จเรียบร้อย บรรจุภัณฑ์กลายเป็นขยะ เมื่อเป็นขยะเราทำการกำจัดขยะอย่างไร เราไม่รู้นะ เพราะว่าเราทิ้งไปอย่างเดียว เราไม่ได้มีส่วนในเรื่องของกระบวนการกำจัดขยะ แต่จริงๆแล้วเราควรจะต้องมีส่วนรับผิดชอบกับขยะที่เราทิ้งไปด้วยเช่นเดียวกัน จากในส่วนของ การสำรวจข้อมูลนะคะ เขาก็พบนะคะว่าแหล่งกำเนิดขยะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็ ไปอยู่ในทะเลนะคะ เพราะว่ามีการฝนตกหรืออะไรก็แล้วแต่พัดพาก็จะไปสะสมอยู่ในทะเล นะคะ ต่อให้เราทิ้งบนพื้นดินก็เถอะ เมื่อมีการฝนหรืออะไรตกมาก็จะไปมีการค่อยๆไหลลงไปสู่ทะเล แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะถูกทิ้งจากภาคพื้นดิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รั่วไหลจากการทำการประมง ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะทำให้เกิดขยะทะเลทั่วโลก แล้วก็ต้อง เข้าใจนะคะว่าโลกทั้งใบเราเนี่ยมีส่วนพื้นที่ที่เป็นทะเลอยู่เยอะมาก เรามีส่วนพื้นดินของเราอยู่แค่หนึ่งในสามเอง นอกนั้นก็จะเป็นส่วนน้ำแล้วก็เป็นส่วนทะเล โดยเขาก็ทำการสำรวจพบว่าประเทศที่ทิ้งขยะพลาสติก ลงทะเลมากที่สุดในโลก เราติดอันดับห้าด้วยนะคะ ก็คือประเทศไทย มีจีนนะคะ อันดับหนึ่ง อินโดนีเซีย อันดับสอง ฟิลิปปินส์ เวียดนาม แล้วก็ไทย ซึ่ง ประเทศมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ บนโลกใบนี้ แต่เราติดในส่วนของประเทศที่ทิ้งขยะพลาสติกลงทะเลมากที่สุดในโลกอันดับห้าค่ะ ก็มีผลนะคะ ทำให้เกิดภาวะต่างๆนะคะ กับการเปลี่ยนแปลงทางทะเล แล้วที่สำคัญก็คือสิ่งมีชีวิตในทะเลเนี่ย เขาก็ ไม่ได้ ทราบนะคะว่า พลาสติกเหล่านี้เนี่ยเป็นอะไร เขาก็จะนึกว่าเป็นอาหารที่มีอยู่ตามธรรมชาติที่เขาพบเจอ เขาก็ อาจจะทำการกินโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ ก็เกิดขึ้น โดย สาม ปีย้อนหลังนะคะ เขาทำการสำรวจก็พบว่าสัตว์ทะเลหายากเนี่ยเสียชีวิตแล้วก็เกยตื้นมานะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นเต่าทะเล โลมาวาฬ แล้วก็พยูน ก็มีสัดส่วนนะคะของเอ่อ การที่ เสียชีวิตนะคะจากการทำเอ่อจากการหาอาหารในท้องทะเล โดยสิ่งที่มีผลกับเขาก็คือเรื่องของพลาสติกนั่นเอง นะคะก็พบว่าส่วนใหญ่แล้ว จุดจบของสัตว์ทะเลที่หายากที่ต้องเสียชีวิตลงไป ก็จะมาจากการกลืนขยะทะเลที่เป็นพลาสติกลงไปนั่นเอง นอกเหนือจากการตายเพราะอวนจากการประมงนะคะ อันนี้ก็เป็นเอ่อเรื่องราวนะคะที่มีการทำงานวิจัยกันเพิ่มเติมมากขึ้นนะคะเขาก็พบเลยว่าพลาสติกนั่นแหละเป็นตัวการสำคัญทำให้สัตว์ทะเลต่างๆเหล่านี้เนี่ย เกิดการเสียชีวิตไป หรือถ้าไม่เสียชีวิตก็เกิดการเปลี่ยนแปลงสะสมในร่างกาย คนเราก็ทานอาหารทะเลใช่ไหมคะ เมื่อจับมาก็จะได้รับสารตกค้างต่างๆเหล่านั้นติดมาด้วยแน่นอน อ่ะ เมื่อเรารู้แล้วว่าเป็นปัญหา เขาก็ทำการทดสอบ เขาก็ทำการ ตรวจสอบอีก เขาก็พบว่าขยะพลาสติกนะคะที่ถูกทิ้งลงทะเลเนี่ยมีอะไรบ้าง มีถุงพลาสติก มีขวด ภาชนะใส่อาหาร วัสดุบรรจุหีบห่อ เป็นแผ่นพลาสติกต่างๆ ลาเบลหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องนะคะ เปลือกลูกอมหรือส่วนไหนก็แล้วแต่ หรือเป็นในส่วนของเครื่องมือประมงนี่แหละที่หล่นไปในทะเล แล้วก็ทำให้สัตว์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยไปกลืนกินเข้ามา ก็ เลยทำให้มีการตื่นตัวกันนะคะ ถึงปัญหาต่างๆเหล่านี้นะคะ อย่างกรณีล่าสุดของมาเรียมพยูนน้อยที่เสียชีวิตไปเนี่ย ก็จากการค้นพบก็พบว่ามีพลาสติกนะคะ อยู่ในตัวพยูนนะคะ เกิดการติดเชื้อในกระแสเลือดนะคะ เป็นปอดอักเสบเป็นหนองอะไรนะคะ ก็เสียชีวิตไปในที่สุด ก็ทำให้เรามีการตื่นตัวกับขยะพลาสติกเกิดมากขึ้นนะคะ จากที่ เอ่อ เรามีการใช้พลาสติกโดยที่ไม่ได้มีการรณรงค์อะไร แล้วก็มีการรณรงค์เยอะขึ้น นะคะ เพราะ เพราะอะไร เพราะว่าจากผลสำรวจก่อน เขาบอกคนไทยกับขยะพลาสติกเนี่ย เรา เรา สร้างเยอะมากในแต่ละวัน ข้อมูลจากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมนะคะ ระบุว่าคนไทยใช้ถุงพลาสติกเฉลี่ยคนละ แปด ใบต่อวัน หรือคิดทั้งประเทศประมาณ ห้าร้อย ล้านใบต่อวัน โดยถุงพลาสติกกลายเป็นขยะในทะเลที่มีสัดส่วนสูงที่สุดถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ มีปริมาณมากพอที่จะจัดให้เราอยู่ในลำดับที่ ห้า ในประเทศที่ทำให้เกิดขยะพลาสติกในทะเลมากที่สุดในโลก ซึ่งก็เป็นข้อมูลนะคะที่เป็นจะบอกว่าไงดี เป็น top five ที่เราเนี่ยไม่อยากที่จะไปติดอยู่แล้วนะคะ เราก็ต้องทำการ ปรับปรุงแก้ไขนะคะเพื่อที่จะลดปัญหา ที่ ผลงานวิจัยแสดงออกมาแบบนี้นะคะดังนั้นเนี่ยจากที่เราหนึ่งคนเคยใช้ถุงพลาสติกเฉลี่ยแปดใบต่อวันลองดูนะคะว่าวันนี้เราใช้ถึงหรือยัง ถ้า เราใช้ถึง น้อยกว่าหรือมากกว่าเราก็ลดได้นะคะอย่างบางครั้งเนี่ยถ้าไม่จำเป็นนะคะเราก็ อาจจะ หนึ่งใบต่อวันได้ไหมหรือว่าถ้าเรามีถุงผ้าอยู่แล้วเนี่ยเราก็เน้นการใช้ถุงผ้าในการบรรจุซะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะคะ โดย ในส่วนของภาครัฐนะคะเขาก็นอกเหนือจากการมีแคมเปญในเรื่องของการใช้ถุงผ้าแล้วหรือห้างสรรพสินค้าต่างๆมีการงดใช้ถุงงดแจกถุงพลาสติกในทุกวันอังคารหรือวันที่สี่ของเดือนนะคะหรือในส่วนต่อไปนี้ก็อาจจะมีนโยบายที่ไม่แจกถุงพลาสติกเลย นะคะเราอาจจะต้องเตรียมถุงผ้าไปหรือถุงของเราไปใส่ ของที่เราซื้อตามร้านค้าต่างๆหรือถ้าไม่มีจริงๆเราต้องเสียเงินซื้อถุงพลาสติกเหล่านั้นหรือถุงผ้าเหล่านั้นใบละสองบาทนะคะถ้าเป็นถุงพลาสติก หรือถ้าเป็นถุงผ้าเขาก็มีขายอยู่แล้วแหละเราก็คงจะต้องเสียเงินซื้อซึ่งจริงๆลักษณะแบบนี้เนี่ยในต่างประเทศมีมานานแล้วนะคะเราก็จะพบเห็นว่าถ้าใครเดินทางนะคะไปต่างประเทศอยู่บ่อยๆตามซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยถ้าเราเอ่อไม่ได้บอกเขาว่าเราไม่เอาถุงพลาสติกเขาจะใส่ของในถุงพลาสติกให้แล้วคิดเงินไปในนั้นเลยนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นความรับผิดชอบของเราในเมื่อเรา ต้องการถุงพลาสติกที่มีปัญหากับสิ่งแวดล้อมเราก็ต้อง เสียเงินเพื่อช่วยในการ จ่ายภาษีแล้วให้มีการกำจัดขยะที่ถูกต้องนะคะ อันนี้เนี่ยของของในส่วนของไทยเรานะคะก็มีในเรื่องของ เอ่อเศรษฐกิจแบบหมุนเวียนเอามาใช้ในการแก้ปัญหาพลาสติกก็ทำให้พลาสติกที่ถูกใช้เนี่ยนำเข้าสู่กระบวนการ Circle Economy คืออะไรก็คือเศรษฐกิจแบบหมุนเวียนนะคะมีการออกแบบบรรจุภัณฑ์พลาสติกที่สามารถนำกลับมารีไซเคิลได้ ต่อไปรีไซเคิลได้เนี่ยถ้าจะพูดให้ถูกหลักตามเอ่อ Circle Economy แล้วแล้วก็ต้องบอกว่า รีไซเคิลได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะไม่ใช่แค่ว่ารีไซเคิลได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรอย่างนี้อีกต่อไปแล้วรีไซเคิลได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย โดยที่เราจะต้องรู้จักใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพลดการสูญเสียทรัพยากรโดยเปล่าประโยชน์แล้วก็ นำผลิตภัณฑ์ที่ใช้แล้วกลับมาใช้ได้อีกครั้งเราจะเห็นใช่ไหมคะว่าตัวพลาสติกต่างๆจะมีลักษณะเป็นลูกศรสามขั้นต่อกันความหมายก็คือแบบนี้นี่เองนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราช่วยแก้ปัญหาเรื่องของการใช้พลาสติกเหล่านี้ได้เราก็จะช่วยกันแก้ปัญหาขยะได้นะคะซึ่งก็ปัญหาขยะเนี่ยเราบรรจุเป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์สิบด้านของแผนยุทธศาสตร์ชาติระยะยี่สิบปี และก็แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสอง ด้วยนะดังนั้นเนี่ยในกลุ่มของนักวิทยาศาสตร์การอาหารเองเนี่ยก็นอกจากผลิตภัณฑ์อาหารออกมาแล้วเลือกใช้บรรจุภัณฑ์อาหารที่ป้องกันอาหารของเราได้แล้วนะคะเราก็ต้องดูแลในส่วนเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะเรื่องของการรีไซเคิลบรรจุภัณฑ์ให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะอันนี้ก็จะตอบโจทย์ของบรรจุภัณฑ์อาหารได้ดียิ่งขึ้น ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะก็ ในแต่ละประเทศมีความตื่นตัวนะคะในเรื่องของการแก้ไขปัญหา ขยะพลาสติกอย่างของเราเนี่ยก็อย่างที่บอกมีการรณรงค์ใช้ถุงผ้าลดใช้ถุงพลาสติกตามร้านสรรพสินค้าต่างๆทั่วไปอย่างประเทศอื่นๆนะคะก็มีถึงขั้น งดนะคะใช้ถุงอย่างอินเดียเนี่ยสั่งแบนถุงพลาสติกตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช สองพันสอง นานแล้วนะคะที่เขา แบนเรื่องของการใช้ถุงพลาสติกนะคะหรือว่าในส่วนของประเทศเกาหลีใต้นะคะเขาก็ห้ามซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆเนี่ย แจกถุงพลาสติกหรือว่าใช้ถุงพลาสติกใดๆนะคะในการให้กับผู้ซื้อสินค้าจับจ่ายใช้สอยเลยนะคะก็อันนี้เนี่ยเราก็เป็น ส่วนหนึ่งนะคะของการลดปัญหาขยะพลาสติก ที่เกิดจากบรรจุภัณฑ์อาหารเนี่ยให้กับโลกได้เช่นเดียวกัน ซึ่งถ้าเราทำได้แล้วนะคะเราก็จะช่วยให้ ขยะที่เกิดขึ้นนะคะจากบรรจุภัณฑ์อาหารในกลุ่มของพลาสติกเนี่ยมีปริมาณที่ลดน้อยลงอาจจะยังไม่หมดไปหรอกนะคะเพราะว่าบางอย่างก็ยังคงต้องใช้อยู่นะคะแต่ก็ให้ใช้ในปริมาณที่น้อยแต่คุ้มค่าคือเกิดประสิทธิภาพเยอะสุดไม่ใช่ว่าใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งเป็นขยะไปเลยนะคะเราอาจจะต้องนำมาใช้แล้วสามารถแปลงเป็นอย่างอื่นได้ไหมนะคะ ก็คงต้องเป็นเรื่องของการคิดพัฒนาแล้วก็วิจัยกันต่อไป ยังไงก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะเกี่ยวกับเรื่องของวิทยาศาสตร์การอาหารของเรานะคะในชีวิตประจำวันที่เราต้องพบเจออยู่แล้วนะคะเกี่ยวกับเรื่องของบรรจุภัณฑ์อาหาร